นิยายเรื่องขอใช้ชีวิตเกษียณสงบสงบหน่อยเถิด ตอนที่สิบเจ็ดเตรียมจะขอบคุณพี่ชายยังไงเหรอ แสงแดดวูบไหวสาดส่องลงบนใบหน้าที่งดงามดุจเทพบุตรของเขาคล้ายดวงดาวที่เจิดจรัส อิงจือจินอึ้งไปชั่วขณะแบบนี้เป็นอะไรที่เห็นได้ยากผ่านไปสักพักเธอก็ละสายตาขมวดคิ้วเล็กน้อยทำไมเธอถึงนึกการเปรียบเปรยแบบนี้ออกมาได้นะ ไม่ควร ค่ะคุณชายเจ็ดลู่จือตัวแข็งฝืนยิ้มคุณชายเจ็ดจะมาทำไมไม่บอกล่วงหน้าล่ะคะ ผู้อวีนอเซินกลับไม่สนใจเขายันตัวขึ้นใบหน้าผุดรอยยิ้มบังเอิญจริงๆอิงจือจินได้สติกลับมาและเงยหน้าขึ้น เวลานี้ชายหนุ่มเอียงตัวเล็กน้อยมีกลิ่นหอมของไม้กฤษณาอ่อนๆดวงตาดอกท้อคู่นั้นลุ่มลึกอ่อนโยนเสมอเวลาที่เขาตั้งใจมองในดวงตาจะมีเพียงเงาของเธอคนเดียวราวกับเมื่อหลายปีก่อนเขาเองก็เคยมองเธอแบบนี้ที่มีความอ่อนโยนที่ไม่เคยเสื่อมคลาย คอขณะที่เธอกำลังจะเอ่ยปากพูดกลับถูกเขาขัดจังหวะฉันไม่อยากได้ยินคำนี้อีก ดวงตาดอกท้อของผู้อวีนอเซินจ้องมองรู้จักตั้งนานเท่าไรแล้วยังจะเกรงใจแบบนี้อยู่อีก สีหน้าอิงจือจินชะงักใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคำนวณก็ยังไม่ถึงหนึ่งวัน ลู่จือที่อยู่ข้างๆหน้าซีดเซียวยิ่งกว่าเดิมมันเรื่องอะไรกันลูกเลี้ยงของตระกูลอิงคนนี้ไปสนิทกับคุณชายเจ็ดตระกูลฟู่ตั้งแต่เมื่อไรกันอย่าว่าแต่ตระกูลลู่เลยแม้แต่ตระกูลอิงยังต้องให้เกียรติตระกูลฟู่ ลู่จือกัดริมฝีปากแล้วก็นึกถึงคำพูดก่อนหน้านี้ของชายหนุ่มในใจหวาดกลัวยิ่งกว่าเดิมทันใดนั้นเองในที่สุดฟู่อวีนอเซินก็มองเธอพูดด้วยน้ำเสียงเหนื่อยหน่ายห้าแสนตระกูลลู่ร้อนเงินเหรอ ลู่จืออึ้งไม่รู้ว่าควรตอบยังไงดี ในขณะที่เธอกำลังคิดลังเลฟู่อวีนอเซินก็หยิบโทรศัพท์มือถือของเขากดโทร ในเวลาเดียวกันณคฤหาสน์ที่อยู่ถัดจากถนนจงซานใต้ไปไม่กี่เส้น พ่อลูกกำลังนั่งจิบชาอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ในบ้านอย่างชิลๆทันใดนั้นโทรศัพท์มือถือก็ดังขึ้น เดิมทีเขาไม่อยากรับแต่พอได้เห็นเบอร์ก็ตกใจมากรีบกดรับทันทีคุณชายเจ็ดมีธุระอะไรกับผมเหรอครับ ช่วงนี้ตระกูลลู่ได้ออเดอร์ใหญ่ตระกูลผู้ต่างหากที่เป็นผู้รับผิดชอบยังต้องพึ่งพา ปรากฏว่าพอเขารับโทรศัพท์คำพูดแรกของทางนั้นก็คือได้ยินว่าตระกูลลู่ของพวกคุณร้อนเงิน พ่อลู่อึ้งไปชั่วขณะยังคิดไม่ทันประโยคที่สองก็ตามมา กลัวพวกคุณต้องชดใช้ออเดอร์นั่นของเขตเหนือพักไว้ก่อนดีกว่า ชายหนุ่มพูดเข้าประเด็นน้ำเสียงยังปนหัวเราะหน่อยๆไม่เห็นความโมโหทว่ากลับมีแรงกดดันมหาศาล ภายในร้านลู่จือเองก็ได้ยินดวงตาเบิกโพลงเผลอพูดออกไปคุณชายเจ็ดอย่า ผู้อวีนอเซินตัดสายหันหน้าไปหืม มือเท้าของลู่จือเย็นไปหมดปากสั่นอย่างรุนแรง เธอจะไปคาดคิดได้ยังไงเธอก็แค่อยากสั่งสอนลูกเลี้ยงตระกูลอิงคนนี้กลับทำให้ตระกูลลู่เสียออเดอร์ใหญ่มูลค่าเกือบล้าน ตระกูลลู่ไม่ใช่ตระกูลเศรษฐีหนึ่งล้านมันหนักหนาสาหัสมากสำหรับพวกเขา ลู่จือพูดไม่ออกแม้แต่คำเดียวทำได้เพียงกัดฟันมองเด็กสาว ทั้งหมดเพราะเธอ ถ้าไม่ใช่เพราะเธอจะมาซื้อยาที่นี่ให้ได้ตระกูลลู่ก็ไม่ต้องเจอหายนะแบบนี้ อิงจือจินพอได้แล้ว ลู่ไฟงอที่อยู่ในห้องเก็บของด้านหลังทนดูต่อไปไม่ไหว เขาเดินออกมาพูดด้วยสีหน้าเคร่งขรึม เดิมทีนี่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร จำเป็นต้องทำกันขนาดนี้ด้วยเหรอ เขาพูดด้วยความหงุดหงิดต่อ ก็แค่ล้อเล่นเองเธอก็ไม่ได้เสียเปรียบสักหน่อยเอาแบบนี้ ฉันรับปากว่าจะสอนเสริมวิชาเลขให้เธอ เรื่องนี้ก็ให้แล้วต่อกันไปเป็นไง ลู่ไฟงอรู้ว่าผู้อวีนอเซินเป็นคุณชายเสเพลทำแบบนี้ก็เพื่อเอาใจสาวดังนั้นจุดเปลี่ยนก็ยังคงอยู่ที่ยายบ้านนอกคนนี้ ก็ไม่รู้ว่าเธอเข้าตาผู้อวีนอเซินตรงไหนกันแน่ ถึงควรค่าให้ปฏิบัติแบบนี้ด้วย อิงจือจินเงยหน้ารู้สึกคุ้นๆหน้าคนคนนี้ นายคือ ลู่ไฟงอที่คิดไว้ทุกแบบแต่กลับไม่คิดว่าจะเจอคำตอบแบบนี้ แสดงใบหน้าบึ้ง เป็นเพื่อนร่วมชั้นกันมาตั้งหนึ่งเทอมแล้ว ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครงั้นเหรอแกล้งเสแสร้งใช่ไหม อิงจือจินเลิกทำตัวเสแสร้งเถอะ ลู่ไฟงอประชด ผลการเรียนของเธอรั้งท้ายในคลาสเด็กอัจฉริยะ ถ้ายังไม่ขยันอีกก็จะถูกไล่ออกจากคลาสเด็กอัจฉริยะ ฉันว่าเธอเองก็คงไม่อยากขายหน้าใช่หรือเปล่าล่ะ อิงจือจินมองลู่ไฟงอหนึ่งรอบก็ยังคงนึกไม่ออกว่าเขาเป็นใคร แต่กลับนึกเรื่องอื่นขึ้นมาได้ โรงเรียนมัธยมชิงจื้อมีคลาสเด็กอัจฉริยะในทุกระดับชั้น ซึ่งในนั้นเป็นนักเรียนที่อยู่ ห้าสิบ อันดับแรกของชั้นปี ดังนั้นทุกครั้งหลังสอบเสร็จเด็กในคลาสนี้จะมีการเปลี่ยนแปลง ตกลงเธอจะรับปากหรือไม่ล่ะ ลู่ไฟงอรู้สึกหงุดหงิด เธอลองคิดดีๆนะใช่ว่าฉันจะสอนให้ทุกคน สายตาแบบนั้นคืออะไร เขาเหมือนคนโง่เหรอ ลู่ไฟงอโมโหอยากจะบ้าตาย อิงจือจินยกมือเคาะแคชเชียร์แล้วพูดขึ้น ไปห่อยาแล้วเอาไปให้ที่โรงแรมฝั่งตรงข้ามด้วย รัก รอสักครู่ค่ะ พนักงานคิดเงินเริ่มเช็ครายการอย่างลนลาน แน่นอนว่าไม่มีทางเก็บเงิน เธอก็แค่พนักงานตัวเล็กๆล่วงเกินใครไม่ได้ทั้งนั้น ลู่จือมองดอกไอริสสีทองที่อยู่บนบัตรดำตรงหว่างนิ้วของเด็กสาว เธออึ้งทันที นั่นมัน ลู่ไฟงอโมโหมากเขาอยากเข้าไปแต่ติดที่มีผู้อวีนอเซินยืนอยู่ข้างๆ ชายหนุ่มก้มหน้าเล็กน้อยไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ ที่ตัวเขายังคงมีกลิ่นไอคุณชายเสเพลแต่กลับดึงดูดอย่างบอกไม่ถูก ลู่ไฟงอตัวสั่นไม่ได้ ไม่ถึงสิบนาทีสมุนไพรร้อยห้าสิบกิโลก็ถูกเตรียมเรียบร้อย ลู่จือทำได้เพียงหน้าบึ้งมองพนักงานร้านกุลีกุจอออกไปส่งคนที่เธอเกลียด ช่างขวางหูขวางตาเหลือเกิน ที่พวกเขาทำเกินไปแล้ว ลู่ไฟงอทุบโต๊ะอย่างแรง รออีกไม่กี่วันก็เปิดเทอมผมจะเอาเรื่องยายนั่นคอยดูสิ ลู่จือเองก็อัดอั้นพูดด้วยความโมโหยายนั่นตอนนี้ไต่ขึ้นเกาะที่สูงแล้วล่ะ คงได้ใจเหลือเกิน เธอไม่เชื่อหรอกว่าอิงจือจินจะมัดผู้อวีนอเซินอยู่หมัดตลอดชีวิต ลู่จือสะบัดหน้าขณะที่เตรียมจะรายงานอิงลู่เวย พ่อของเธอก็โทรเข้ามาเสียก่อน พ่อ เธอเพิ่งอ้าปากปลายสายก็ตวาดใส่ พ่ออะไรล่ะฉันไม่มีลูกสาวแบบนี้ยังไม่รีบไสหัวกลับมาอีก ภายในห้องของโรงแรม กวาดตามองสมุนไพรที่กองอยู่เต็มพื้น ขณะที่ผู้อวีนอเซินกำลังจะอ้าปากก็เห็นเด็กสาวหยิบกล่องประหลาดออกมาจากกระเป๋าเป้อย่างใจเย็น นั่นเป็นหม้อใบหนึ่งไม่ผิดแน่ อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ มือข้างหนึ่งของอิงจือจินเท้าคาง มืออีกข้างเลือกสมุนไพรกับปริมาณเอาแล้วโยนลงหม้อเธอไม่มีเวลาทำหม้อต้มยาคงต้องใช้อันนี้แทนแล้วเธอดัดแปลงสักหน่อยก็สามารถปรุงยาได้อย่างราบรื่น เธอจัดการสมุนไพรพลางพูดเวยไปเอวสองโพสต์นั้น เธอยังคงรู้สึกสนใจในเทคโนโลยีสมัยใหม่กับสรรพสิ่งใหม่ๆของยุคปัจจุบันเธอต้องการเริ่มเรียนรู้แล้วพอฟังถึงตรงนี้ขนตาของฟู่อวีนอเซินก็ถูกยกขึ้นหางตาโค้งมนยิ้มพลางพูด เด็กน้อยเธอเตรียมขอบคุณฉันยังไงเหรอ อิงจือจินปิดฝาหม้อกดปุ่มเปิดพูดอย่างสบายๆรับรองว่าโดไม่รู้ล้ม สีหน้าของฟู่อวีนอเซินชะงักไปชั่วขณะดวงตาดอกท้อหลุบลงยังคงมีรอยยิ้มน้ำเสียงอ่อนโยนแต่ฟังยังไงก็รู้สึกว่าอันตรายเด็กน้อยคือแบบนี้ฉันมีคำถามอยากถามเธอ หืม คำพูดแบบนี้เขาย่อตัวเล็กน้อยสายตาอยู่ในระดับเดียวกับเด็กสาวที่นั่งอยู่ไปเรียนจากใครมา ตอนที่สิบแปดเด็กอัจฉริยะ ภายในห้องมีเครื่องปรับอากาศตอนทั้งสองคนเข้ามาได้ถอดเสื้อกันหนาวออกไปแล้ว เด็กสาวนั่งหลังตรงคอยาวระหง แขนเสื้อของเธอถูกพับครึ่งครึ่งหนึ่งเผยให้เห็นข้อมือสมุนไพรสีเขียวยิ่งขับให้นิ้วที่วางอยู่ด้านบนดูเรียวและขาวผ่อง ฉันอ่านหนังสือออกอิงจือจินเอนตัวพิงเงยหน้าอย่างเหนื่อยๆในหนังสือมีทุกอย่าง อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ ได้เขายอมแพ้ จ้องตาอยู่ไม่กี่วินาทีเขางอนิ้วเขกหน้าผากเด็กสาวเบาๆต่อไปห้ามอ่านหนังสือแบบนี้อีก ไม่เอาอิงจือจินก้มหน้าจัดการกับหม้ออัดแรงดันไฟฟ้าแบบนั้นก็หมดสนุกกะสิ เธอยังคิดจะซื้อนิยายสมัยนี้มาอ่านแก้เซ็งอยู่เลย งั้นพี่ชายเลี้ยงข้าวเธอเป็นไง นั่นก็ไม่เอาเหมือนกัน ไรเยื่อใยสิ้นดีอัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ เด็กสาวพูดขึ้นมาอีกอย่างมาก ผู้อวีนอเซินหลุบตาลงมองเธอ เธอยังคงดูจริงจังฉันก็ชวนคุณอ่านด้วยกัน สีหน้าของผู้อวีนอเซินชะงักไปชั่วขณะยกมุมปากทันใดนั้นก็ยิ้มออกมาชวนฉันอ่านด้วยเหรอ ยังจะอะไรได้อีกล่ะ อิงจือจินหาวง่วงนอนอีกแล้วรีตาครึ่งหนึ่งอืมขอฉันศึกษาการซื้อของออนไลน์ก่อนนะ ผู้อวีนอเซินมองเด็กสาวที่ดูอ่อนเพลียแต่สายตาไม่ได้โกหกเขารู้สึกได้ว่าเธอก็แค่คิดแบบนี้แต่ไม่ได้มีความหมายอื่น ยังคงเป็นเด็กน้อยจริงๆสินะ ทันใดนั้นโทรศัพท์มือถือก็ดังขึ้น ผู้อวีนอเซินเหลือบมองอิงจือจินหลังจากแน่ใจว่าเธอไม่มีทางทำหม้อระเบิดใส่ตัวเองถึงยอมลุกออกไปรับโทรศัพท์ด้านนอก คุณชายเจ็ดรีบมาสิเนี่ยเฉาโทรมาขาดนายแค่คนเดียวแล้วนะ ผู้อวีนอเซินตอบอย่างไม่ใส่ใจไม่มีธุระฉันวางแล้วนะ ตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าจะจัดปาร์ตี้ต้อนรับนายนี่ยังไม่ใช่ธุระอีกเหรอเนี่ยเฉาพูดรีบมามาอยู่ที่คิงคลับตามคนมาให้นายครบแล้วจริงสิเพื่อนเล่นนายพวกนั้นก็มานะกำลังรอนายอยู่เนี่ย ผู้อวีนอเซินเลิกคิ้วทำไมฉันไม่รู้ว่าฉันยังมีของแบบนี้ด้วย เออก็แค่คำเรียกเอาเป็นว่าก็คนแวดวงไฮโซในเมืองฮู่เฉิงของพวกนายทั้งนั้นไม่ใช่เหรอเนี่ยเฉาเร่งบ่ายป่านนี้แล้วนายทำอะไรอยู่รีบมาดื่มเหล้ากับพี่ๆน้องๆเร็วเข้าทำไมฉันเรียกนายทุกครั้งนายถึงไม่มาตลอดเลย ฉันอยู่กับเด็กน้อยไม่ไปแล้วฟู่อวีนอเซินเอนตัวพิงประตูเชิญพวกนายตามสบาย เนี่ยเฉาที่ถูกตัดสายมีสีหน้าตะลึงราวกับถูกฟ้าผ่าสมองปรากฏคำคำหนึ่ง ไอ้บ้าเอ๋ย น้องสาวเด็กขนาดนั้นก็กล้าลงมือ คุณชายคนอื่นๆภายในห้องไม่ได้ยินบทสนทนาในโทรศัพท์แต่เห็นสีหน้าของเนี่ยเฉาแปลกไปก็รู้สึกตกใจคุณชายเจ็ดว่าไงบ้าง เออเขาบอกว่าเขาไม่มาแล้วผ่านไปนานกว่าเนี่ยเฉาจะได้สติพวกนายสนุกกันไปก่อนนะฉันขอออกไปโทรศัพท์อีกรอบ ในฐานะที่เป็นคนขยันที่สุดในฮู่เฉิงเขาต้องรู้ข่าวซุบซิบเป็นคนแรกให้ได้ สามชั่วโมงต่อมามีเสียงติ้งจากหม้ออัดแรงดันไฟฟ้า อิงจือจินลืมตาเปิดฝาออก มีกลิ่นหอมอ่อนๆโชยมาละมุนกำลังดี ของภายในหม้อกลายสภาพเป็นยาเม็ดแล้วสีเขียวเข้มไม่มากไม่น้อยมีอยู่ห้าสิบเม็ดพอดี เธอนำยาเม็ดใส่ขวดยาที่ซื้อเตรียมไว้ก่อนแล้วเก็บกวาดของรกๆที่อยู่บนพื้นแล้วเปิดประตู ชายหนุ่มยืนผึ่งพิงกำแพงนิ้วเรียวยาวเคาะโทรศัพท์มือถือเบาๆพอได้ยินเสียงก็เงยหน้าขึ้นเสร็จแล้วเหรอ อิงจือจินนึกไม่ถึงว่าเขายังรออยู่ข้างนอกอึ้งไปชั่วขณะทำไมไม่เข้าไปล่ะ กลัวรบกวนเธอฟู่อวีนอเซินท่าทางเหนื่อยๆไม่พูดอะไรมาก เขาก้มหน้าเห็นเด็กสาวยื่นขวดยาให้จึงขมวดคิ้วบำรุงไตเหรอ ไม่ใช่อิงจือจินสะพายกระเป๋าหนังสือไว้ที่บ่ายืดอายุไข ก็แค่มีสรรพคุณช่วยบำรุงไตบำรุงตับบำรุงกระเพาะได้หมดนั้น หืม อายุขนาดฉันต้องยืดอายุไขแล้วเหรอฟู่อวีนอเซินเกิดความสนใจถึงจะพูดแบบนั้นแต่เขาก็รับขวดยามาเก็บไว้แล้วถามต่อกินข้าวไหม ฉันจะออกนอกเมืองสักหน่อยอิงจือจินเหลือบมองโทรศัพท์มือถืออีกสองสามวันค่อยเลี้ยงข้าวคุณ ออกนอกเมืองเหรอ อืมกลับอำเภอชิงสุย การรักษาทางการแพทย์ของอำเภอชิงสุยแย่กว่าในเมืองฮู่เฉิงมาก วินนอเฟิงเหมียนประหยัดมัธยัสถ์มาตลอดชีวิตเงินหนึ่งแสนที่ตระกูลอิงให้เขาจะต้องไม่กล้าใช้อย่างแน่นอนเพราะรู้สึกเสียดายผ่านมาหนึ่งปีแล้วไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เป็นวันที่สิบห้าเดือนอ้ายดูเหมือนผู้อวีนอเซินจะนึกอะไรขึ้นมาได้สายตาเย็นชาลงเล็กน้อยรอยยิ้มที่มุมปากก็คลายไป แต่ในขณะที่เขาหันหน้าไปดวงตาดอกท้อก็โค้งมนอีกครั้งเขาเรียกเธอเด็กน้อย อิงจือจินหันมาหืม วันนี้พี่ชายไม่มีที่ไปเขาลากเสียงในตอนท้ายดวงตาสีอำพันเปล่งประกายเธอพอจะรับพี่ชายคนนี้ไว้ได้ไหม อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ เวลาทุ่มครึ่งฟ้ามืดสนิทแล้วบนท้องฟ้ายามราตรีมีพลุถูกจุดขึ้นมาเรื่อยๆ วินอเฟิงเหมียนหยิบแป้งทำอาหารออกมาจากตู้เย็นแบบเก่าพอเดินไปถึงโต๊ะทันใดนั้นก็ไอโขลกๆออกมาอย่างรุนแรงผ่านไปสักพักกว่าจะหยุดลง ขณะที่เขากำลังจะเตรียมต้มน้ำก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น วินอเฟิงเหมียนเช็ดมือให้สะอาดไอออกมาอีกเล็กน้อยแล้วถึงเดินออกไปใคร ค่ำขนาดนี้แล้วไม่ควรมีใครมาหาถึงบ้าน เขาเปิดประตูพอมองไปกลับตกตะลึง เด็กสาวยืนอยู่ใต้ชายคาแสงจันทร์ฉับอยู่บนผมดำผลับแสงไฟสลัวไม่ค่อยชัดเจน แม้จะไม่ได้เจอกันหนึ่งปีแต่ใบหน้ายังคงเดิม วินอเฟิงเหมียนกลืนน้ำลายไม่กล้าเรียก เขาเปล่งเสียงอย่างยากลำบากเสียงสั่นเครือผ่านไปสักพักถึงเปล่งเสียงออกมาได้เยาเยาเหรอ หนูเองค่ะอิงจือจินประคองแขนของเขาระวังนะคะเดี๋ยวจะล้ม เธอลองจับชีพจรอย่างไม่ให้รู้ตัวพอจะเข้าใจบ้างแล้ว สุขภาพของวินอเฟิงเหมียนแย่กว่าที่เธอคิดไว้ตอนแรก การทำงานหนักมาเป็นเวลาหลายปีได้ทำลายสุขภาพเขาไปมาก หลังจากได้ยินเสียงตอบยืนยันวินอเฟิงเหมียนกลับเหม่อลอยอยู่นานไม่ค่อยมีสติ เขาอึ้งไปสักพักแล้วถึงจับมือของเธอพูดเสียงดุและร้อนใจเยาๆทำไมออกมาจากบ้านตระกูลอิงละพวกเขาละไม่มาด้วยกันเหรอ จากนั้นก็มองสำรวจเด็กสาวสีหน้าเคร่งเครียดยิ่งกว่าเดิมบอกพ่อมาคนทางนั้นรังแกอะไรลูกหรือเปล่า เพียงแค่คำพูดธรรมดาแต่กลับพุ่งตรงเข้าที่หัวใจทำให้แทบจะทรุดลง ไม่มีเรื่องแบบนั้นค่ะก็แค่วันนี้หนูว่างเลยกลับมาเยี่ยมพ่ออิงจือจินจับบ่าวินอเฟิงเหมียนยิ้มพลางพูดหนึ่งปีที่ผ่านมาไม่ได้กลับมาเยี่ยมพ่อเลยหนูไม่ดีเองค่ะ ถ้าเธอฟื้นมาได้เร็วกว่านี้หน่อยเรื่องเมื่อหนึ่งปีก่อนคงไม่มีทางเกิดขึ้น วินอเฟิงเหมียนถึงได้วางใจหันหน้าไปเช็ดตาป้อยๆเขาพยายามสงบสติอารมณ์แต่ก็ยังคงข่มอารมณ์ได้ยากน้ำเสียงยังคงสั่นอยู่ลูกกลับมาเยี่ยมได้พ่อก็ดีใจมากแล้ว อย่างไรเสียตอนนั้นตระกูลอิงก็ได้ลั่นวาจาไว้เดิมทีเขาคิดว่าชาตินี้จะไม่ได้เจอกันอีกแล้ว อิงจือจินประคองเขาเข้าบ้านพ่ออยู่บ้านคนเดียวเหรอคะ วันนี้อวีอวียังมีเรียนอีกวินอเฟิงเหมียนไออีกครั้งหลังหยุดไอเขาก็ยิ้มพลางพูดแต่ก็น่าจะใกล้กลับมาแล้ว พอพูดจบที่นอกบ้านก็ พ่อผมกลับมาแล้ววันนี้ผมซื้อเนื้อมาด้วยตอนเย็นพวกเราจะได้ คำพูดที่เหลือได้หยุดไปหลังจากที่เห็นอิงจือจิน ตอนที่สิบเก้ามหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของโลก เด็กหนุ่มรูปร่างบ่ากว้างขายาวยืนอยู่ที่ลานบ้านเขานิ่งไปหลายวินาทีทันใดนั้นก็ได้หันตัววิ่งหนี วินอเฟิงเหมียนตกใจตะโกนขึ้นอวีอวีจะวิ่งไปไหนน่ะ แต่เด็กหนุ่มได้วิ่งหายไปแล้ว แค่แค่แค่วินอเฟิงเหมียนโมโหไอออกมาอีกครั้งอย่างควบคุมไม่ได้ดูสิทำไมพอลูกกลับมาเขาก็วิ่งหนีล่ะ พ่อสุขภาพไม่ดีเข้าไปก่อนดีกว่าค่ะอิงจือจินตบหลังของเขาเบาๆเดี๋ยวหนูไปดูเอง อวีอวีเป็นลูกชายแท้ๆของวินอเฟิงเหมียนชื่อจริงว่าวินอทิงหลานเนื่องจากที่โรคตั้งแต่เด็กถึงได้มีชื่อเล่นเป็นชื่อนี้ พวกเขาไม่ใช่พี่น้องแท้ๆกันแต่ความผูกพันระหว่างกันแน่นแฟ้นยิ่งกว่าพี่น้องแท้ๆเยาๆวินอเฟิงเหมียนอยากพูดบางอย่างแต่ก็หยุดไปผ่านไปสักพักถึงถอนหายใจก็ดีเหมือนกัน เขายิ้มออกมาอีกครั้งแววตาอ่อนโยนงั้นพ่อจะไปทำอาหารให้นะอีกเดี๋ยวกลับมาจะได้กินกัน อิงจือจินพยักหน้าต้มบัวลอยก็พอค่ะสัมผัสควันจากน้ำมันทำอาหารอย่าแม้แต่จะคิด สมุนไพรของที่นี่อายุน้อยเกินไปเธอจึงจำเป็นต้องปรับสมดุลร่างกายของวินอเฟิงเหมียนในทุกๆด้าน วินอเฟิงเหมียนมีอาการไอเล็กน้อย ค่อนข้างเกรง พ่อรู้แล้วลูกรีบไปตามมาหาอวีอวีเถอะ ประหนึ่งต้องการไล่ไป ถ้าหนูกลับมาแล้วเห็น อิงจือจินกวาดตามองทางห้องครัว น้ำเสียงยังคงอ่อนโยน พ่อรู้นะคะว่าควรทำยังไง วินอเฟิงเหมียนที่รู้สึกว่าลูกสาวกลับมาครั้งนี้เหมือนจะดุขึ้น ครึ่งหนึ่งเขารู้สึกจนปัญญาอีกครึ่งก็รู้สึกขำ ได้พ่อฟังลูก อิงจือจินพยักหน้าแล้วถึงออกไป มองตามหลังลูกสาวที่เดินออกไปไกล วินอเฟิงเหมียนถอนหายใจออกมาเบาๆรู้สึกสับสนขอบตาเริ่มแดง มีเหรอที่เขาจะมองไม่ออกลูกกลับมาครั้งนี้ผอมลงไปมากเมื่อก่อนบ้านยากจนแต่ก็ไม่มีทางปล่อยให้ลูกๆอดอยากหลังจากเยาๆกลับไปอยู่บ้านตระกูลอิงได้เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ตอนนั้นตระกูลอิงพูดไว้ไม่ใช่เหรอว่าจะรับเธอกลับไปใช้ชีวิตดีๆ วินอเฟิงเหมียนหน้านิ่งกดหน้าอกไว้แล้วไอออกมาอีกเขาเป็นห่วงมาก ตอนนี้อิงจือจินเจอตัวอวีอวีเขายืนอยู่ที่ริมแม่น้ำคนเดียว มองพลุที่อยู่ไกลๆอย่างเงียบๆดวงตาดำขลับแน่นิ่งเปล่งประกาย ค่ำคืนราตรีอันมืดสนิทสายลมเอื่อยเฉื่อยผิวน้ำจับตัวเป็นน้ำแข็งสะท้อนดวงจันทร์กลมมน เด็กหนุ่มดุจสายลมแผ่นหลังยืดตรงเสื้อขาวกางเกงดำ บุคลิกงามสง่าเป็นแบบที่เด็กสาวในโรงเรียนเห็นแล้วต้องใจสั่น อิงจือจินเดินขึ้นหน้าหยิบอมยิ้มออกมาจากกระเป๋าอันหนึ่งแล้วยื่นให้เขารสทอน้ำผึ้ง แต่ต่อวีอวีไม่รับง่ายแม้แต่จะขยับ เขากำลังหัวเราะหัวเราะอย่างเย็นชา ผมคิดว่าพี่จะไม่กลับมาอีกแล้วตลอดชีวิตที่กลับมาทำไม ไม่ได้รับคำตอบ ผ่านไปสิบนาทีเต็มๆเด็กหนุ่มก็หันมามองด้วยสายตาเย็นชา แต่เมื่อมองในระยะใกล้ขนาดนี้แววตาของเขาเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว รูปร่างของเธอผอมบางลงกว่าเมื่อก่อนหนึ่งปีก่อนตอนจากลาอย่างเห็นได้ชัด อาศัยแสงจันทร์เขาเห็นบนแขนของเธอมีรอยเข็ม ยุบยับหนาแน่นเยอะมากนับไม่ถ้วนเดิมทีไม่ชัดเจนแต่เนื่องจากผิวพรรณของเธอที่ขาวซีดเหมือนคนป่วย กลับทำให้เห็นชัดขึ้นชวนให้ตกใจ อวีอวีตัวแข็งทื่อเขามองรอยเข็มพวกนั้นอย่างอึ้งๆพอเอ่ยปากน้ำเสียงก็แหบแห้ง พี่พี่ป่วยเหรอ ที่ไม่กลับมาหนึ่งปีที่แท้เพราะป่วยเหรอ อิงจือจินไม่ตอบหยิบอมยิ้มออกมาอีกครั้งเลิกคิ้วไม่โกรธแล้วเหรอ น้องชายเธอคนนี้เนื่องจากเพราะเรื่องบางอย่างทำให้มีความผิดปกติทางบุคลิกภาพที่รุนแรงมาก ปฏิเสธการมีปฏิสัมพันธ์กับโลกภายนอก หลังสิบขวบถึงอาการดีขึ้นแต่ก็ได้ทำให้เขาเป็นคอนมีนิสัยเย็นชาเก็บงำความรู้สึก ช่วงแรกวินอเฟิงเหมียนเข้าใกล้เขาไม่ได้เลย การที่เธอหายไปอย่างไร้ข่าวคราวในหนึ่งปีนี้ได้สร้างความสะเทือนใจให้เขาไม่น้อย มองทะเลฟังเสียงคลื่นเกิดเพราะลม ทะยานขึ้นฝั่งไปเก้าหมื่นลี้ วินอทิงหลานชื่อนี้ได้แบกความหวังของอวีอวีเอาไว้ เกิดอะไรขึ้น อวีอวีไม่รับอมยิ้มของเธอดวงตาของเขาดำสนิท ที่ตระกูลอิงไม่ดีกับพี่เหรอพวกเขาทำอะไร เปล่าก็โอเคดี อิงจือจินเตะก้อนหินบนพื้นยิ้มบางๆ นายตั้งใจเรียนให้ดีไม่ต้องสนเรื่องอื่น อวีอวีเป็นอัจฉริยะตั้งแต่เด็ก แต่ด้วยสภาพร่างกายที่อ่อนแออายุ สิบสาม ถึงเพิ่งเริ่มเข้าเรียน แต่ถึงแม้จะเป็นแบบนั้นเขาก็กระโดดข้ามไปหลายระดับชั้นเรียนได้ เด็กกว่าเธอหนึ่งปีปีนี้อยู่ม หก แล้วเดือนหกก็จะสอบเข้ามหาวิทยาลัย พอฟังถึงตรงนี้อวีอวีก็เม้มริมฝีปากแน่น แขนของเขาสั่นรับอมยิ้มอันนั้นมาฉีกกระดาษห่อออกเอาเข้าปากกัดให้แตกหวานมากเหมือนเมื่อก่อนไม่เคยเปลี่ยน แต่เขากลับอึดอัดใจอย่างบอกไม่ถูก ต่อให้ผ่านมานานขนาดนี้แล้วเขาก็ไม่เคยลืมสีหน้าที่น่าขยะแขยงของคนพวกนั้นเมื่อหนึ่งปีก่อน วินอจือจินอะไรกันจือจินเป็นลูกสาวของตระกูลอิงก็ต้องแซ่อิงสิพวกคุณอย่ามานับญาติส่งเดช ถ้าให้พวกนักเรียนที่ชิงจื้อรู้เข้าว่าเธอมีพ่อบ้านนอกกับน้องชาย พวกเขาจะคิดกับเธอยังไง นี่เงินหนึ่งแสนลืมซะว่าเคยมีลูกสาวต่อไปเธอก็จะไม่มาเจอพวกคุณอีก พวกคุณมีแต่จะเป็นตัวถ่วงของเธอ เข้าใจใช่ไหม จากนั้นพี่สาวของเขาก็ไม่กลับมาหนึ่งปีจริงๆไม่แม้แต่จะโทรมาเขารอแล้วรอเล่าจนเลิกรอ เดิมทีเขาคิดว่าหลังจากพี่สาวไปอยู่เมืองฮู่เฉิงแล้วก็ลืมพวกเขา แต่ดูจากตอนนี้เห็นได้ชัดว่าตระกูลอิงทำอะไรบางอย่างกับเธอ อีกทั้งชีวิตเธอก็ไม่ได้ดีด้วย อวีอวีเม้มริมฝีปากอีกครั้งพูดเสียงเบาที่ผมขอโทษผมไม่ควรตำหนิที่ เขารู้ว่าตัวเองเป็นโรคจิตเวชอารมณ์รุนแรงไม่น้อยแต่เขาควบคุมไม่ได้เด็กหนุ่มหลบตาลงกำมือแน่นเขาพยายามเปลี่ยนแล้วเขาอยากกลายเป็นคนปกติได้อยากมากๆไม่โทษนายหรอกสองมือของอิงจือจินล้วงกระเป๋ากลับกันเถอะพ่อน่าจะร้อนใจแล้ว พอปมในใจคลี่คลายร่างกายที่หดเกร็งของงอวีอวีก็ผ่อนคลายลงพูดคุยเหมือนสิบกว่าปีที่ผ่านมา อันที่จริงวันนี้บ่ายผมไม่ได้เข้าเรียนผมลา อิงจือจินพยักหน้าเล็กน้อยหนีไปซื้อเนื้อที่ตลาดนัดในเมืองมาเหรอ อืมวินอทิงหลานเงียบไปพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบพ่ออาการแย่ลงเรื่อยๆผมอยากบำรุงพ่อหน่อย ยามปกติต่อให้มีเนื้อกินวินอเฟิงเหมียนก็ไม่มีทางกิน อิงจือจินคิดอยู่สักพักแล้วนายคิดดีหรือยังว่าจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยไหน คิดแล้วพอพูดถึงเรื่องนี้ดวงตาดำขลับของเด็กหนุ่มก็เปล่งประกายสว่างยิ่งกว่าดวงจันทร์กับดวงดาวที่ผมอยากสอบเข้ามหาวิทยาลัยตี้ตู มหาวิทยาลัยตี้ตูมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของประเทศจีนนักเรียนนับพันนับหมื่นอยากเข้าที่นั่น อิงจือจินไม่รู้สึกเหนือความคาดหมายกับคำตอบนี้ด้วยความสามารถของงอวีอวีต่อให้ไม่มีโอกาสเข้าถึงแหล่งความรู้ที่เพียงพอก็สามารถสอบเข้าได้อย่างง่ายดาย อวีอวีพูดต่อแต่อันที่จริงมหาวิทยาลัยที่ผมอยากเข้าที่สุดคือมหาวิทยาลัยนอร์ตันแต่ถ้าไม่มีจดหมายแนะนำจากผู้อำนวยการโรงเรียนก็ไปไม่ได้ สีหน้าของอิงจือจินหยุดชะงักไปชั่วขณะมหาลัยอะไรนะ มหาวิทยาลัยนอร์ตันอวีอวีคิดว่าพี่สาวไม่รู้จักจึงหยิบโทรศัพท์มือถือออกมา search ให้เธอดูที่นี่ไงถูกจัดอยู่ในอันดับหนึ่งของโลกไม่เคยเปลี่ยน อิงจือจินมองหน้าจอตกอยู่ในห้วงความเงียบหลังจากเธอกลับมาครั้งนี้รู้สึกว่าเรื่องแปลกๆเยอะเหลือเกินตระกูลลอเรนซ์ขยายกิจการธนาคารไปทั่วโลกยังไม่เท่าไหร่ยังไงสักคนงกก็เก็บเงินเร็ว แต่ทำไมคนบ้าที่ศึกษาแค่เทววิทยาถึงเปิดมหาวิทยาลัยจนขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งของโลกได้